ที่เอทามฟังฟินให้ได้เพราะฉันอยากเป็นเจ้าของบัตรที่นั่งของพี่บัตรธงชัยเข้มจะถามฉันว่าอะไรนะเมื่อกี้เหมือนเขาเกริ่นมาแล้วเลยคำถามมีอยู่ในนั้นหรือเปล่า บอกอะไรไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้สมองยังเบลออยู่เพราะว่าเมื่อกี้ก็นั่งคุยกันหลังไมค์คุยกันหลายเรื่องเลยทีเดียว คุยตั้งแต่เรื่องกำนันนกอะค่ะ
อือฮึ
คุยเรื่องกำนันนกเลยนะเพราะว่ามันเป็นข่าวที่ต้องสนใจ พือฟับฉับไว วิสามัญเสร็จแล้ว
อืม
คนที่ยิงตำรวจถูกไหมจบแล้วนะ
ใช่ครับ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ สังคมก็คงจะต้องหาคำตอบซึ่งไม่รู้จะหาตรงไหนก็รอตำรวจให้คำตอบว่า มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แหละ <coughs> อยู่ๆจะมีตำรวจ21คนไปนั่งอยู่ใน งานเลี้ยง
อืม
เพราะว่าจำนวนตำรวจบางทีมากกว่าเวลาที่ประชาชนขึ้นไปสน.เพื่อจะแจ้งความและไม่เจอใครอีก นะคะและที่สำคัญอันนี้บิ๊กโจ๊กก็พูดเองนะแต่ไม่ได้เป็นคำพูดนี้เป๊ะๆนะคะแต่ในห้วงที่ว่า อะไรที่ทำให้ตำรวจตรงนั้นถึงไม่ได้ทำคืออาจจะไม่ใช่หน้าที่โดยตรงเพราะไม่ใช่เจ้าของสถานที่เจ้าของพื้นที่แต่ในแง่ของความเป็นตำรวจถูกไหม ควรจะดูให้ crime scene ตรงนั้นน่ะ
อืม
มันไม่ถูกทำลาย
ถูกต้อง
ปลอกกระสุนไปไหนอะไรไปไหนและที่น่าสนใจคือ
อืม
ตายแล้วมีคนยิงเพื่อนตำรวจด้วยกัน อีก21คนตกใจเหรอ ตกใจว้ายอย่างนี้เหรอ
อืม
แล้วก็ปล่อยให้คนยิงวิ่งเหรอเอาจริงๆสิ
อืม อืม
มันไม่มีใครมีสัญชาตญาณของการตะครุบโจรหรือคนทำชั่วเลยเหรอ
มันเหตุเกิดซึ่งหน้า
หรือเขามีปืนก็เลยว้ายไม่ได้ว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงๆ
อืม ก็เลย อาๆอันนี้ไม่รู้อืม
อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะเขามีปืนไงเขามีอาวุธ ไงเพราะตำรวจไม่มีอาวุธ ก็เลยว้ายตกใจจับไม่ได้อย่างเงี้ยอ่ะ
อืม อืม
มันก็นึกออกปะอันนี้ก็ต้องตอบคำถามจริงๆนะคะเพราะมันทำให้ประชาชนอย่างเราตรงนี้อย่างน้อย2คน3คนรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเลยของชีวิตเราไม่ควรมีเรื่องกับใครไม่ใช่อะไรหรอกขนาดตำรวจเขายังยิงอ่ะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆ
อืม
แสดงความเสียใจกับครอบครัวและเสียใจกับระบบที่มันถูกกระทบอ่ะถูกป่ะ ถูกไหมตอนนี้ระบบมันถูกกระทบนะและความเชื่อมั่นมันก็ถูกกระทบกระเทือนไปด้วย
จริงจริง อืม
นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังอันนี้ก็เป็นข่าวที่เราคุยกันรวมไปถึง การมีการติดแอร์ในห้องของเด็กเล็ก
อาๆ
มันควรจะติดหรือเปล่านะ
อืม
หรือยังไงเราคุยกันเรื่องนั้นด้วยก็อาจถกกันมีทั้งด้านบวกด้านลบด้านซ้ายด้านขวามีไปหมดรวมไปถึงพอเมื่อกี้มันเป็นกรณีของเรื่องของตำรวจแน่นอนคุณจะนึกถึงมท.ก็คือมหาดไทย
ครับผม
คุณอนุทิน
อืม
แต่ คุณอนุทิน เขาก็สั่งการโดยเร็ว
อืม
สั่งให้ใครไปปราบมาเฟีย
แล้วมัน รัฐมนตรีช่วยสิครับ
แน่นอนมท.2
ครับ
คุณชาดาอันแน่รับรอง
ครับ
น่าจะไปรอด ทรงมันได้
อืม
ทรงมันได้เลยจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูว่าเขารู้จัก connection ใดๆเหล่านี้ ป้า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 แล้วยังไงต่อ
อืม
มันต้องดูแลตำรวจ
ใช่ใช่
ให้ตำรวจได้รับความปลอดภัย
ถูกต้องครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้องดูว่ามาเฟียมีจริงหรือเปล่า
อืม
ล่องรอยตรงนี้มีหรือเปล่า ต้องทำให้สมกับที่คุณชาดาเองก็เคยบอกว่าเขาเป็นคนทำมีความสามารถในหลายๆด้าน
ใช่ครับ
และหนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยแหละ
อืม
ใช้คนให้ถูกที่
ครับคาดหวังนะ
Put the right man
<laughs>
ให้ได้นะคะถ้าวางถูก
ครับ อืม
ประชาชนก็จะมั่นใจค่ะ
ใช่
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรงทั้งประหยัด
และนี่คือสิ่งที่ใช่กับ New Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ให้คุณสัมผัสประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ มีรับประกันระบบ e-Power ให้ 5 ปี และรับประกันแบตเตอรี่อีก 10 ปี ขับกันได้ยาวๆกันไปเลยวันนี้ค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษ 1.39% ฟรีประกันภัยชั้น 1 Nissan Premium Protection 1 ปี และแพ็กเกจขับสบายหายห่วง 5 ปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัดค่ะ